สวัสดีครับทุกท่านขอบคุณที่มาร่วมงานในวันนี้ผมรู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสพูดคุยเกี่ยวกับรถยนต์ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานในฐานะรถยนต์ขนาดเล็กที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความคุ้มค่า ความประหยัดน้ำมันและความน่าเชื่อถือนั่นคือ Toyota Yaris และวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งไม่ใช่แค่เพียงการพัฒนาแต่คือการยกระดับนิยามของรถยนต์ขนาดเล็กอย่างแท้จริง Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายใน โดยภายนอกของรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดที่ทันสมัยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในยามค่ำคืน พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ตัวถังของรถถูกปรับปรุงให้ลู่ลมมากขึ้น ช่วยลดแรงต้านอากาศและส่งผลให้รถประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้น สีตัวถังของรุ่นนี้มีให้เลือกมากขึ้น รวมถึงสีใหม่อย่างส้ม Solar Flame น้ำเงิน Urban Sky และขาวมุก Crystal Pearl รวมไปถึงตัวเลือกสี two-tone สำหรับผู้ที่ต้องการความโดดเด่น ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้วเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถได้เป็นอย่างดี เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะพบกับการออกแบบภายในที่หรูหราขึ้นอย่างชัดเจน คอนโซลกลางถูกจัดวางให้ใช้งานง่ายและดูเรียบหรู วัสดุภายในใช้วัสดุสัมผัสนุ่มเสริมด้วยตะเข็บเย็บที่เพิ่มความพรีเมียม ระบบไฟ ambient light ในรุ่นสูงช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นในเวลากลางคืน เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้นั่งสบายยิ่งขึ้น พร้อมการรองรับด้านข้างที่ดีเยี่ยม แม้ Yaris จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ก็มีพื้นที่ใช้สอยภายในที่น่าประทับใจ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังสามารถนั่งได้สบาย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถูกออกแบบให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยสามารถพับเบาะหลังแบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บได้ตามต้องการ ด้านขุมพลัง Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ Dynamic Force ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ลื่นไหลมากขึ้น ลดอาการรั้งแบบที่เคยพบในเกียร์ ซี วี ที รุ่นก่อน ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดเด่นหลักของ Yaris รุ่นนี้ โดยทำได้สูงสุดถึง สี่สิบสอง ไมล์ต่อแกลลอนบนทางหลวง และประมาณ สามสิบหก ไมล์ต่อแกลลอนในเมืองทำให้เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดคันหนึ่งในกลุ่มรถยนต์ที่ไม่ใช่ไฮบริด ช่วงล่างของรถได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ เสถียรภาพบนทางหลวงดีขึ้นขณะที่พวงมาลัยก็ให้ความแม่นยำและตอบสนองดียิ่งขึ้นเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงด้วยฉนวนกันเสียงและซีลประตูที่ออกแบบมาใหม่ ทำให้การขับขี่เงียบขึ้นอย่างชัดเจน ด้านเทคโนโลยี Yaris ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมจอสัมผัสกลางขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำ มีแท่นชาร์จไร้สายและช่อง ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งช่วยให้ทุกการเดินทางเชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้ตลอดเวลา เรื่องความปลอดภัยโตโยต้าไม่เคยละเลยโดยรุ่นนี้มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินเท้าและจักรยาน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน และระบบช่วยอ่านป้ายจราจรรวมถึงระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนจุดบอดและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังที่ช่วยให้การถอยจอดปลอดภัยมากขึ้น แผงหน้าปัดแบบดิจิทัลในรุ่นสูงสามารถแสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจนและปรับแต่งได้ตามต้องการ โดยคุณสามารถดูข้อมูลต่างๆ เช่นแผนที่ระบบเสียงระยะทางและการแจ้งเตือนต่างๆ ได้ในที่เดียวระบบกุญแจ Smart Entry และปุ่มสตาร์ทรถเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ทำให้การใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น ระบบ Connected Services ใหม่จาก Toyota ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถจากระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน เช่นการสตาร์ทรถล่วงหน้าตรวจสอบตำแหน่งรถหรือปรับอุณหภูมิภายในรถก่อนขึ้นใช้งานได้อย่างง่ายดาย ด้านราคาก็ยังคงน่าสนใจเช่นเคยรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นในระดับราคาที่เหมาะสมกับผู้ใช้ทั่วไป ส่วนรุ่นสูงก็มีอุปกรณ์ครบครันในราคาที่ยังแข่งขันได้ดี หากพิจารณาถึงค่าใช้จ่ายตลอดอายุการใช้งาน ทั้งค่าน้ำมันต่ำค่าบำรุงรักษาน้อยและราคาขายต่อที่ดีทำให้ Yaris เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบหก มีหลายรุ่นย่อยให้เลือกตอบสนองทั้งผู้ที่ต้องการรถใช้งานทั่วไป ไปจนถึงผู้ที่ต้องการออปชั่นครบครัน รุ่น แอล อี ให้ฟีเจอร์ครบในราคาคุ้มค่าขณะที่รุ่น เอ็กซ์ แอล อี เพิ่มความหรูหราด้วยเบาะหนังเทียม ซันรูฟและระบบเสียงพรีเมียม หรือจะเลือกรุ่นสปอร์ตที่มาพร้อมช่วงล่างแบบพิเศษ และดีไซน์ภายนอกแบบเฉพาะตัวก็มีให้เลือก รถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งนักเรียนนักศึกษาครอบครัวเล็กหรือคนทำงานในเมืองด้วยขนาดกระทัดรัดแต่ครบทุกฟังก์ชัน เป็นรถที่ประหยัดคุ้มค่าและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ยุคใหม่อย่างแท้จริง สรุปได้ว่า Toyota Yaris ปี สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่สมบูรณ์แบบทั้งด้านการออกแบบ สมรรถนะเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความคุ้มค่ามันคือรถขนาดเล็กที่ให้ความรู้สึกของรถรุ่นใหญ่ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของโตโยต้าที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ สามารถมาในรูปแบบเล็กๆได้เช่นกัน ขอบคุณครับ